โคมนี่บ่าวจานเอามาเสียงไว้แล้วครับพี่น้องครับ
ครับผม
ความงามเอามาเสียงไว้โลด
เอามาเสียงไว้ทางใน <laughs> ก็ครับมันแดดมันแดด
เป็นลูกสาวของ KF68 บ่าวจาน
ครับผม KF68 ครับ
โอ้ยงัวลูกแหลกครับแม่โตใหญ่ๆเลยนะครับสูงอะไรบ่าวจานครับ
สูง150บวกลบครับ
นานเด็ดบ่พี่น้อง150บวกลบ
ครับผม
69,000นี่คืองัวทองนะครับ
แมนครับ
ตอนนี้เป็นทองกับเจ้าอเมริกานะอ่ะเบิ่งลูกสาวเพิ่นก่อนครับไว้จักเดือนว่าไอ้บ่าวจาน
2 เดือนครับผม
2 เดือนนะครับ 2 เดือนกว่าๆนี่เนาะ
ครับผม แมนครับประมาณนี้แหละครับ
เป็นลูกหลอดหรือลูกหยังครับ
ลูกหลอดอยู่ครับแต่ว่าเอกสารบ่เห็นครับ
ครับ เป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับลูกสาวเพิ่นเป็นลูกสาวของ KF68 ครับไว้1 เดือนนะครับโคมนี่บ่าวจานเปิดได้ราคาเท่าไหร่ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีตอนเช้าๆนะครับ เช้านี้นะครับพี่จ่าปทุมราชนะครับมาอยู่คอกงัวนะครับบ่าวจานนะครับบ่าวจานมีงัวแม่ลูกกับงัวทองงามๆมาฝากพี่น้องคือเก่านะครับสวัสดีครับบ่าวจานครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้ก็ใส่หมวกหมานมานะครับ
<laughs> ฮ้อนแดดครับแดดออกแล้ว
มื้อนี้มีแม่ทอง1ตัวครับตอนหน้าพี่น้องเนาะตัวใหญ่ๆแดงๆกับงัวแม่ลูกลูกตัวแม่อีก3โคมเลย
ครับ สวยๆเลยครับ ครับนี่จะแดงๆครับ สามโคมครับเด็ดๆคือกันครับ
มีลูกสาวของ KF68 2โคมและก็บ่มีหลอดอีก1โคม
ครับ ครับ
นะครับคอกงัวบ่าวจานครับอยู่บ้านหินเกิ้งครับตำบลคำโพนอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ กินข้าวเช้ากับหยังนะครับบ่าวจาน
ปิ้งไก่ตลาดนะครับ <laughs> บ่มุมตลาดคือเอาครับ
อ๋อ บ่มุมตลาดที่เก่า โอ้ตัวนี้คือเด็ดแห้งนะบ่าวจาน
เด็ดอยู่ครับสีนี่มันมีหมองตีครับ
ครับประกันทอง1ตัวครับแม่ลูก3โคมครับเบิ่งน้ำกันเง่าๆคือเก่านะครับราคากะส่งฟรีทั่วภาคอีสานหรือ 200 โล
ครับผม ครับผม
เอาซ้ำใด
เอาส่งฟรีทุกภาคอีสานหรอครับ
ภาคอีสานเล่นบ่
เอาใจพี่น้องไปเลย
<laughs> เอาตามนั้นเด้อตามบ่าวจานว่านะครับ
<laughs> ครับผม ครับผม
เดี๋ยวเบิ่งแม่ทองก่อนนะบ่าวจานเนาะ
ครับแม่ทองครับ
นะครับตัวแรกครับเป็นงัวทองครับทองกับเจ้าอเมริกานะครับ ลมแห้งแล้วบัดนี้ประกันทองตัวใหญ่ๆแดงๆนะครับบ่าวจานเปิดราคาเท่าไหร่
ครับ ใหญ่ๆแดงๆนะครับ เปิดไป69,000ครับผม
ต่อรองไหนจนส่งขาด
ต่อรองในส่งขาดที่เราครับ
69,000ครับพี่น้อง ท่านใดหางัวแม่บอกแม่พันธุ์เขาคอก
ครับ
นี่ครับพี่น้อง
นี่เลยครับนี่เลยจัดไปเลยครับนี่
โอ้ยสูงอะไรบ่าวจานครับ
สูง 150บวกลบครับ
นานเด็ดบ่พี่น้อง150บวกลบ
ครับผม
69,000นี่คืองัวทองนะครับ
แมนครับ
ตอนนี้เป็นทองกับเจ้าอเมริกานะครับมิสเตอร์ HK อเมริกาครับ779วันที่ผสมครับ23มีนา66ครับกำหนดคลอด8 มกราคม67นะครับมีใบมีหลอดบ่าวจานตรวจท้องแล้วเนาะ
ครับผม ตัวทองเรียบร้อยครับอัลตราซาวด์ครับมีคลิปให้เบิ่งครับครับ
มีคลิปนะครับ2 เดือนกว่าครับพี่น้องครับ
2 เดือนกว่าครับผม
ลูกที่2ในท้อง
แมนครับลูกที่2ในท้องครับ
สดว่าเป็นงัวสาว
ครับว่ามันงัวแม่สาวครับ
เบิ่งใกล้ๆโลดพี่น้องน้าเป็นหยังนี่
ครับ หนังหนาครับ
สดพร้อม
แต่ว่าบ่ได้เต็มบันไดครับ
ขนาดปานนี้ยังไม่ได้เต็มมาปานนี้
แมนครับเพราะว่าเพิ่นแยกลูกมาเลยครับ
โอ้ยขนาดบ่ได้เต็ม
แมนลูกเพิ่น <laughs> ลูกเพิ่นยังเด็ดกว่านี้
ขวัญจับสมองนางทับสีแดงงามครับหนังหนาอ่างลึกดี โค่นหางกลมเพศดำนุ่มสีเต่านะครับเนาะ
ครับผม
พ่วงหางดำครับ พี่น้องเอ๋ยหูพร้อม
ครับถึงเชื่องครับ
69,000ครับพี่น้องห้องได้แล้วห้อง เบิ่งฟังนี่บ่มีแต้มมีด่างครับสด อ่ะกีบเล็บข้อเท่านะครับ ปกติดีน้ำลางล่าไปหอดนมนมงามครับนมสีเต่า นิสัยเชื่องพ่วง
ครับเชื่องครับ
นี่ละมักถึงเชื่องสิละ
แมนครับ
คลิปหูดำ
ผู้เฒ่าเด็กน้อยเลี้ยงได้ครับ
จมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหวงขี้หลังก็แล้วเล็กหน่อยก็ได้
ครับ
มันตัวใหญ่เด้
<laughs>
โอ้คืองามแต่ฮือ
หันมาพี่ละ
69,000มันบ่
ครับผม69,000ครับ
พ่อสื่อไปต่อยอดพี่น้อง
แมนครับ
สื่อไปเก็บเลี้ยงไว้พวกมันงามดูแล้วก็นิสัยดีพร้อม งัวประกันทองตัวทองเรียบร้อยครับค่าโทษค่าถอนประกันให้จักหมื่นอาจารย์
ครับประกันให้15 มื้อครับผม
15เบิ่งหน้าตาเพิ่นนี่
ครับ
เชิดใส่กล้องลูก
ทั่วหน้าเชิดใส่กล้องโอ้ย
บ้า เฮ้ยมันงัวฝึกบ่เนี่ย
เป็นงานเป็นงานเป็นงาน
<laughs> เอาตัวแรกพี่น้อง เร็วได้ครับตัวนี้
ครับไผเร็วมากก่อนครับได้ก่อน
โอ้หน้าโหนกงามคือหยังเห็นบ่
ครับผม
นะครับใบหูบ่ฉีกบ่แหวงจมูกบ่ฉีกบ่แหวงเชื่อง ดีบัดคันงัวเชื่องพี่น้อง
ครับผมแมนครับ
พูดครับสี150บวกลบลูกที่2ในท้องสดว่าเป็นงัวสาว บ่าวจานว่าลูกเพิ่นเด็ดแห้งมาซั่น
ครับเบิ้งสีแม่แล้วครับ
แบบนี้เลยเห็นบ่
แมนครับ
เอา อีลาเอ๋ย นะครับ ตรงฟรีทั่วภาคอีสานเพิ่นว่าที่แรกว่าสิว่า200โลมันจักพี่จาว่าภาคอีสานก็เอาหล่นมาบ่าวจาน
<laughs> เอาเลยครับ
ง่ายคนง่ายอยู่แล้ว
แมนครับ <laughs> มันจังสบายครับบ่ได้บวกเลยด้านค่ารถค่าเรือเพิ่มบ่าวจ๋าจัดส่งให้เลยครับ
เอา จัดไปเดี๋ยวขี่แตกไปส่ง
ครับ
นะครับ ประกันท้องครับประกันค่าทุกค่าท้อนครับพี่น้องสูง150บวกลบนะครับลูกที่2ในท้อง
ครับ
ท้องก็เจาะอเมริกา2เดือนกว่าๆ ประกันท้องครับตัวท้องเรียบร้อย
ครับผม
ตัวแรก อ่ะตัวต่อไปครับไปเบิ่งแม่ลูกครับอาจารย์
ครับ
ชุดที่2นะครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับลูกสาวเพิ่นเป็นลูกสาวของ KF68 ครับไฟ1เดือนนะครับโคมนี่บ่าวจานเปิดได้ราคาเท่าไหร่ครับ
72,000ครับผม
72,000ครับพี่น้องครับต่อรองได้จนส่งขาดที่เก่า
แม่นครับต่อรองส่งขาครับ
แม่สูงเลยครับบ่าวจาน
145บวกลบครับ
145บวกลบนะครับลูกวัย1เดือนเนาะ
ครับผม
นะครับลูกเป็นงามงามพี่น้องเอ้ย
นอกตั้งตะกอเลยครับ
โอ้ยลูกสาว แดดหายแล้วบ่าวจานเอ้ย
ครับกำลังออกครับ
อ่ะเดี๋ยวทายไปน้ำเบิงไปน้ำพี่น้อง
<laughs> ครับผม
อ่ะลูกเพิ่นครับพี่น้องครับหนังหนาๆอ้วนๆทั้งสี่ครับเป็นลูกสาวของ KF68 นะครับ เกิดเดือนพฤษภานะครับ1พฤษภา66นะครับมีใบมีหลอดแม่สูงร้อยเท่ากับว่าจัน
145บวกลบครับ
145ง้อลูกได้แล้วครับ
งวดลูกสองครับผม
ลูก2 72,000เนาะ
ครับผม
ราคาห้องครับแม่ใหญ่ลูกงาม
ครับ
ต้องบอกว่าเห็นลูกเพิ่นละพี่น้องเอ้ยใจละลายครับ
ใช้ได้ครับนี่บ่ออก
โอ้ยพี่น้องหนังหนาแห้ง ตะนอกตั้งจอกอพี่น้องมึงน้ำลาง
ครับ
ลูกหลอดครับพี่น้องครับ ลูก KF68 นะครับเพศดำโคนหางเปพ่วงหางดำ หลังเป็นหอม แม่กับตัวใหญ่ครับสูง
ครับผม
145งัวลูกสองยืนเนาะ
ลูกสองยืนครับผม
ลูกสองยืน นะครับ ลูกเพิ่นสีแดงก็แม่เด้อพี่น้อง ถือว่าให้ลูกได้งามนะครับแม่
ครับทรงลูกขนาดเลยครับลูก
สุดยอดเลย นะครับเพศอม นะครับพ่วงหางดำนมสีเต่ามีติ่งหน่อยๆทางสายน้อยนึง อภิจ้าที่เบาทาเดียดนะครับ เบิ่งแม่เพิ่นก่อน หูตัวละบ่าวจาน
ครับหูอยู่ครับจับได้ใบได้ครับ
นะครับ ฟันจับอยู่หม่องนั่งทับนะครับ กีบเล็บ น้ำลางล่ามไปหอดนมสูง145แดดมาแล้ว
แดดมาแล้วครับ
ต่อไปเบิ่งนางเอกเพิ่นบัด นี่ละของแท้ ที่ไปเล็กก็มาหน่อยลูก ครับลูกสาว KF68 นะครับวัย1 เดือน ยึดกับแม่กันลูก 72,000 ห้อง พูด
ครับผมต่อรองได้คือเอาครับ
โอ้ยหนังหนาแห้งว่าจัดเลย เปิดสิมาหน่อยอยู่หลังผมสิไปเลยก็มาหน่อย
<laughs>
<laughs> เอาเบิ่งน้ำกันนี่ สิไปเลยก็มาหน่อยนี่ <laughs> 72,000ครับพี่น้องครับต่อรองได้แดดออกแล้วนะครับ ลูกสาว KF68 ครับวัย1 เดือนครับพี่น้องโอ้งามหลายนะบาจัน
ครับผมแผ่นหลังเอิดเติดเลยครับ
ครับ นี่โครงสร้างในเนื้อหนังครับพี่น้องหนังย่นๆนะครับ กีบเล็บขอเท่าปกตินะครับทั้งแม่ทั้งลูกขาทุกขาถอนประกันให้ 15มื้อเนาะ
ครับประกันใน15 มือครับ
นะครับควันจับดีครับจับอยู่หมองนางครับแม่เพิ่น แม่โตใหญ่ลูกงามครับ นี่ลูกเพิ่นเอาไปเป็นแม่บอกได้เลย
ครับ
สุดยอด โคตรจึงหนึ่งอยู่หลังแปลนเติด เบิ่งน้ำกัน เมื่อกี้ไปเลยก็มาหน่อย ส่งฟรีทั่วภาคอีสานได้เนาะ
ครับผมส่งฟรีทั่วภาคอีสานเลยครับ
แม่เพิ่นก็ฮู้สละอีหลาย
หูครับหูครับ จับได้ไปได้
เบิ่งหน้าตาเพิ่นครับ
หน้าโหนกงามครับ
นี่ครับจมูกดำบ่ฉีกบ่แหว่งนะครับคลิปหูดำ ถือว่าให้ลูกได้งามแฮง แล้วก็เชื่องพร้อมบ่ห่วงลูกพร้อม
ครับบ่ห่วงลูกครับ
ลูกสองยืนนะครับ พี่น้องสังเกตดำลางลูกเพิ่นเด้อ
โอ้ <laughs>
นั่น <laughs> ว่ามันสิขึ้นแล้วมันก็ขึ้นเร็วเถอะ
ขี้ดื้อแท้สิขึ้นไม่แท้ก็ได้เดือนเดียวนะ
ยัง สำหรับชุดที่2ครับพี่น้องครับ 72,000ห้องนะครับแม่สูง145ครับงัวลูกที่2 ลูกสาว
ครับ
KF68 นะครับงามๆเด้อพี่น้อง นี่ครับลูกเพิ่นงามแห้งเด้อน้องบาจัน
ครับผม
เห็นแล้วเป็นไงจะได้ไร
สุดยอดครับ ใจละลายครับหนีบ่ออกครับ <laughs> เอามาฝากพี่น้องจนได้คือเอา
หนีบ่ออก <laughs> หนีบ่ออกพี่น้องมึง
ครับผม มักของงาม
คุณครับตั้งข้อเพิ่นหนังย่นๆครับตอนนอกตั้งจอก้อน้ำลางสุดยอด
ครับ
โอ้ยสุดยอดให้ลูกงามแห้ง
ยืนยกงามครับน้อยๆก็เป็นงานขนาด
เชิดดีเนาะ
ครับ
อ่ะ72,000ครับชุดที่2ต่อไปไปเบิ่งโค้มต่อไปครับ ต่อไปครับเป็นชุดที่3นะครับ เป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับเป็นงัวลูกแหลกเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผมลูกแรกครับ
ชุดที่3อาจารย์เปิดในค่าเท่าไหร่ครับ
เปิดเบาๆครับ59,000ครับคมเลย
59,000ครับพี่น้อง
ครับ
ต่อรองไหนคือเก่า
ต่อรองได้จนส่งขาคือเก่าแล้วครับ
ต้องบอกว่าสดแห้ง
สดแห้งคือกันครับ
<laughs> เป็นงัวลูกแหลกเลย
เด็ดๆเลย ลูกแรกครับ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยแม่สูงได้อาจารย์
สูง 138บวกลบครับ
138บวกลบครับอนาคตแม่มันก็ใหญ่กันอีกเด้อ
แมนครับเป็นลูกแรกอยู่
นี่ลูกแหลกนี่ลูกเพิ่นครับพี่น้องครับลูกแหลกเพิ่น
สุดยอดครับลูกน้ำลางแน่นอน
โอ้ยน้ำลางแน่นอนอีดีบ่าวจานเอ้ยอ่ะเบิ่งลูกสาวเพิ่นก่อนครับไว้จักเดือนบ่าวจาน
2 เดือนครับผม
2 เดือนนะครับ2
ครับผม
เดือนกว่าๆนี่เนาะ
แมนครับประมาณนี้แหละครับ
เป็นลูกหลอดหรือลูกหยังครับ
ลูกหลอดอยู่ครับแต่ว่าเอกสารบ่เห็นครับผม
อ๋อ งามครับพี่น้อง
เสียดายอยู่บ่มีใบเอกสาร
โอ้ลูกคนตาหักแห้งขีบหูดำจมูกดำน้ำลางโพดแห้งหนังหนาดี
ครับผม
นะครับหอมหลังมาแล้ว นะครับ โคมนี่59,000ลูกงามแม่สดนะครับ
ครับผม
โคนหางลูกเปเอ็ดเป็ดพี่น้อง เพศดำพ่วงหางดำ โอ้เชิดดีเชิดดี ใบ2 เดือนกว่าๆนี้นะครับพี่น้อง
ครับเป็นตาเลี่ยงครับ
ตรงหน้าผากเพิ่นโดนอีหยังเกาะ
ตาขึ้นรถตำเล็กครับหนัง
ตำเล็ก
คนล้วนเลือน
ถลอกหน่อยนึง หน้าผากลูกเพิ่นนี่ครับ นี่น้ำลางงามๆขีบเล็กกว่าทองปกติขาทุกขาทอนประกันให้ทั้งแม่ทั้งลูกเนาะ
ครับประกันทั้งแม่ทั้งลูกครับ
แม่เพิ่นสมหรอครับ
ย่างครับผม
ลูกแตกเพิ่นไปดุดนั่นมาว่านั่นลูกเพิ่นดุดห้ำ
<laughs> กินน้ำมาไง
ห้ำ นี่ครับสดแห้งพี่น้องสดอีหลี59,000นะครับจมูกดำบ่ฉีกบ่แหวงครับแม่เพิ่นงอลูกแหลก
ครับผม
กีบเล็บกว่าทองปกติส่งฟรีทำได้ครับ
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานล่ะครับผม
ทั่วภาคอีสาน
โทรมาเลย
อ่ะเบิ่งหน้าตาเพิ่นอันนั้นห้ำเด้อตรงหัวเพิ่นนะพี่น้อง ตรงหน้าผากเพิ่นก็มันขูดเล็กหน่อยนึง
ครับตามขึ้นรถละขูดเล็กขนลน
ขนล้น <laughs> เอาเดี๋ยวกระโปรงนะครับนี่
ครับมันขี้ดื้อหลาย ขึ้นรถยาก
เพิ่นบ่เคยขึ้นนี่แหละ หนูบ่เคยขึ้นรถเพิ่นสิว่าแล้วเนาะ59,000ครับแม่สูง138บวกลบงัวลูกแหลกครับนม4เต่าแม่เพิ่นนะครับ เครื่องดำทั้งแม่ทั้งลูกสนใจก็โทรมาหาบ่าวจานได้
ครับ
ต่อรองเรียนส่งขาดที่เก่า
ต่อรองส่งขาที่เก่าแล้วครับโทรมาครับสดๆครับ
งัวสดๆนะครับ หนังกระนาดี
เชื่องๆครับจับได้บายได้ครับ
อันนี้เพิ่นย่านกล้องผมซื้อดอก เป็นชุดที่3นะครับเด้อชุด3ชุดที่4แล้วผมสิแอบไปทายนี่ขอก เพิ่นเอาไปเสี่ยงไว้แล้ว
เสียงไว้ครับของงามครับ
โอ้อ้วนอยู่ตลอดอาจารย์
<laughs> ครับหนังดีเลยครับเป็นตะเลี่ยงครับงัวควบนี่ก็ดีครับ
โอ้ตะนอกตั้งจอกเกาะ
แมนครับลูกหลอดอยู่นะครับแต่ว่ามันเอกสารปัญหาพอเห็น
นี่ครับ ขาเหยียดตรงตึกเลยน้ำลางพี่น้องโพดวะ
โดนหลาย
นะครับเอา59,000ฝนตกระบาดจันไปเอาหมอแบตมาไต่เฮา ต่อไปกะไปเบิง ชุดสุดท้ายครับโคมที่4นะครับอาจารย์เนาะ
ครับผม
โคมนี่บ่าวจานเอามาเสียงไว้แล้วครับพี่น้องครับ
ครับผม
ความงามเอามาเสียงไว้โลด
เอามาเสียงไว้ทางใน <laughs> ก็ครับมันแดดมันแดด
<laughs> เป็นลูกสาวของ K68 อาจารย์
ครับผม KF68 ครับ
โอ้ยงัวลูกแหลกครับแม่โตใหญ่ๆเลยนะครับอ่ะเป็น
ครับ
ชุดที่4นะครับ
ครับชุดที่4ครับผม
เปิดในคอกเลยพี่น้องนี่ก็คึมแล้วนะครับ
ครับ
เป็นงัวแม่ลูกลูกแม่นะครับ ลูกวัย4 เดือนลูกสาว KF68 ครับงัวลูกแหลกเลย
ครับผมลูกแรกครับ
นะครับ ลูกงามแม่งามโคมนี่บ่าวจานเปิดในราคาเท่าไหร่ครับ
97,000ครับผม
97,000ครับพี่น้องครับ
ครับต่อรองนี่ต้องส่งขาดคือเก่าแล้วครับ
งัวงามก็มีเด้อพี่น้องนะครับ
ครับ
แล้วสิว่าส่องพี่จ้าทายแต่งัวลาด
<laughs>
งัวงามอยู่คอกบ่าวจานเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่นครับมาโหลดโทรหาบ่าวจานเราเข้ามาง่วงงามมาหาบ่าวจาน
<laughs> เล่นงัวงามแม่มันสูงในบ่าวจาน
148บวกลบครับ
148บวกลบนะครับ งัวลูกแรก ลูกเพิ่นนี่เด็ดแห้งอ่ะค่อยๆป่องมาหาผม
สุดยอดครับ
นี่ครับโอ้ยลูกเพิ่นเนื้อหนังไหมบ่าวจัน
เป็นยังไงครับพี่น้องเบิ้งเอาครับ
บ่ มันงัวตัวผู้ตัวแม่นบ่เนี่ย
<laughs> เบิ้งหนอกโลดครับเบิ้งหนอก
ตัวแมนบ่
ครับตัวเมียครับตัวเมีย
อ่ะ
แยกเพศเรียบร้อย
เป็นลูกสาว KF68 นะครับเกิดเดือนมกรา66นะครับ14 มกรานะครับมีใบมีหลอดเด้อพี่น้อง โอ้ยโผดลายบ่าวจานเลย เพิ่นว่านัดหมอเม็ดเขาพร้อม
แม่นครับมื้อนี้เฮ็ดเขาให้เลยครับพี่น้องผู้ใดเอาไปบ่ต้องไปเฮ็ดเสียเงินเสียเฮ็ดอีก
ครับ หรือท่านใดบ่อยากเฮ็ดเขาก็โทรมาหาบ่าวจานได้
บ่จะเฮ็ดกะโทรมาบอกเลยครับ
โทรบอกแต่ว่ามื้อนี้นัดเฮ็ดเขาแล้ว
จัดให้ครับ ครับผมนัดหมอเฮ็ดเขาแล้วมื้อนี้
หนังหนาครับหนังหนาอ่างลึกน้ำล่างสวยแข้งขาใหญ่ ตะนอกมันง้อตัวผู้ห้อมหลังพี่น้องเอา งามเด็ดนะครับ4 เดือน
ครับผม4 เดือนครับ
ไว้4 เดือน นี่ครับ ตะนอกมันง้อตัวผู้พี่น้องโอ้เนื้อหนังดีนะว่าจันเนาะ
แม่นครับ
เพศดำพ่วงหางดำบันไทย 90,000เท่าก็
97,000ครับผม
97,000ครับพี่น้องห้อง
ห้องซื้อครับ
ส่งฟรี
ทั่วภาคอีสานไปเลยครับ
ทั่วภาคอีสานไปเลยนะครับนี่คือลูกเพิ่น เบิ่งใกล้ๆพี่น้องอุ้ยหนาตึบ เอาแม่เพิ่นบัดนี่
ครับ
บ่อ้วนได้จังได๋นมแม่เพิ่นดีก็ดอก
<laughs> แม่นครับงัวลูกแรกความครับ
ครับสูง148เป็นบรามันลูกผสมครับจมูกดำคลิปหูดำไปผูกไว้หันว่าอยากให้ย่างหวนพี่น้องพระอาจารย์ไปผูกกับพี่จ้าไทย นะครับ นี่กีบเล็บข้อเท้าปกติขาทุกขาถอนประกันให้ว่าอาจารย์เนาะ
ครับผมประกันให้15 มื้อคือเก่าครับ
เพิ่นคือขาใหญ่แท้
ประกันทั้งแม่ทั้งลูกเหรอครับ
ลูกเพิ่นคือขาใหญ่แท้
ได้แม่กันครับ
ใหญ่กว่าแม่
<laughs>
<laughs> 4 เดือนพี่น้อง อ่ะเพศดำสนิทครับแม่เพิ่นนมดีมีติ่งหน่อยๆซ้ำสีแมงวันน้อยนึง
ครับ
พ่วงหางดำเบิ่งฟังนี่97,000เด้อพี่น้องบ่ถึงแสนครับห้อง
ห้องก็ซื้อแล้วครับ
นะครับแม่ใหญ่ลูกงามนะครับถือว่าสมราคาเพิ่นง่วงงาม นี่ครับ สองตัวนี้เขาคอกพ่อแล้ว
ครับผมแม่นครับบ่ต้องซื้อหลายครับ
บ่ต้องซื้อหยังเพิ่ม บางท่านซื้อมองนี่ตัวนึงมองนี่ตัวนึงก็บ่ได้สู่แม่ลูกโคมเดียวได้เนาะ
แม่นครับผม
แม่นบ่
แม่นครับ
นี่คือคิดคือผมเนี่ย
แม่นแม่นครับเพราะว่าเห็นผลงานแม่ส่งลูกแล้วก็ลูกก็งามแล้วนะครับลูกก็เฮ็ดแม่บอกได้ต่อนะครับ
แม่นเราเห็นผลงานเห็นผลงาน นะครับกีบเล็บข้อเท้าปกติน้ำลางนมสีเต่าครับเอาเบิ่งแม่เพิ่นเป็นบรามันลูกผสมนะครับหน้าตาก็งามอยู่ แมงวันโอ้แมงวันเบิดตัวนี้ เพิ่นติดกันแมงวันน้ำขอกพี่น้อง
มียันเด้ครับ
มียัน <laughs> โอ้ผลงานสุดยอด
<laughs>
นี่ครับจังน้อยแม่เพิ่นกระสมใหม่จังน้อยลูกเพิ่นกระสมปีหน้า นี่ครับ โคมนี่97,000ครับถือว่าพี่น้องเอาไปต่อยอดนะครับเอาไปขยายพันธุ์ ไปเอาพันธุ์เพิ่นบอกยังไง
ครับแม่นครับ
นะครับ ม่วงงามๆจังสี่สดๆจังสี่นัวลูกแหลก ให้ลูกได้เป็น10โต นะครับค่าทุกค่าทอนประกันให้ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับลูกสาว KF68 นะครับ4 เดือนกว่าๆครับพี่น้อง เพิ่นนัดหมอมาเฮ็ดเขามือนี่ครับพี่น้องผู้ใดซื้อก่อนเฮ็ดเขาก็โทรมาบ่ต้องเฮ็ดก็ได้บ่มีปัญหา
ครับคันผู้บ่อยากเฮ็ดก็โทรมาบอกบ่าวจานครับสิหยุดเพิ่น
หรือ ครับ อ่ะได้
แต่ว่าคันผู้สิเฮ็ดก็เฮ็ดไปเลยแต่ว่าก็สิ เฮ็ดอยู่ดอกครับมันจะงาม
เอาจัดไปอาจารย์เนี่ยโอ้ยแข้งขา ใหญ่กว่าเมีย <laughs> แกงขาไหมอ่ะแปดไอ้97,000
สุดยอด ครับผม
ต่อรองได้ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับ
ต่อรองได้คือเก่าครับ แมนครับ
มื้อนี้มีมาแบ่งปัน4ชุดนะครับ สนใจชุดใดโทรหาบ่าวจานได้อยู่บ้านหินเกิ่งตำบลคำโพน อำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ เบิ่งบ่คักขี่รถมาเบิ่งเอา
แมนครับขั้นไก่
ขี่ซาเล้งมาเบิ่งกับบ่าวจานเอา
<laughs> ขั้นไก่มากเลยครับ
<laughs> มาเลย
ครับผม
บ่าวจานคนใจดีนะครับ Facebook บ่าวจานกับบ่าวจานคนเลี้ยงวัวเนาะ
ครับผมบ่าวจานคนเลี้ยงวัวครับ
เบอร์ไลน์กับเบอร์โทรเลยนะครับเอาโคมนี่97,000ครับงัวลูกแรกลูกสาวงามๆลูก KF68 แม่กับโตใหญ่ๆอย่างสี่นะครับ สำหรับคลิปนี้พี่จ่าปทุมราชกับบ่าวจานนะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ